พูดถึงการออกจากอาบัติวุฒานะครับเอ่อวิธีเนี่ย มันก็ไม่ได้ออกง่ายด้วยนะโอ้โหวิธีการเนี่ยทุกวันนี้เขา
อืม ครับ
เขาแปลงวิธีการไปหลายเรื่องอะ
ครับผม
อย่างเช่น เรื่องของการวันปกปิดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเอาพระวินัยจริงๆแล้วเนี่ยวันปกปิดก็ต้องอยู่ตามปกปิดจริงๆ
อืมครับ
อืมก่อนที่จะขึ้นมานัดนะ
ครับ
แล้วไอ้วันปกปิดเนี่ยถ้าเป็นมหานิกายเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการอธิษฐานพักวัด สมมตินะคุณจะไปบิณฑบาตอย่างเงี้ยเขาอธิษฐานพักวัด
ครับ
พักวัดจริงๆพักวัดวันนั้นก็นับไม่ได้ แต่เขาก็อนุโลมใช้กำลังสงฆ์บอกว่าพักวัดอย่างนั้นนับวันได้
อืม
อย่างนี้เป็นต้นมันก็ ถ้าจะเอาบริสุทธิ์จริงๆมันทำอย่างนั้นไม่ได้ไง
ครับ
ทีนี้ถ้าคุณไม่พักวัดคุณออกไปบิณฑบาตเจอพระคุณไม่ได้บอกวัด ราตรีนั้นก็เป็นรัตติเฉดหรือว่านับไม่ได้อีกอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ ครับผม
มีอีกประเด็นหนึ่งทุกวันนี้เขาใช้กันเขาใช้เหมารวมแค่สามวัน เหมารวมสามวันเนี่ยโดยใช้กำลังสงฆ์บอกว่าเหมารวมได้สามวันจะปิดมากี่วันก็เหมาแค่สามวันใช้วิธีเหมานะ
ครับ
ซึ่งถ้าไปดูในวินัยปิฎกไม่ได้ก็ต้องอยู่ตามนั้นนะติดเอ่อ ปกปิดไว้กี่วันก็ต้องตามนั้น
อืม ครับ
เนี่ยเป็นต้น แล้วก็ยังต้องมาสุ่มเสี่ยงกับตอนเข้ามานัดแล้วจะเป็นซ้ำไหม อะไรพวกนี้นะ
อืมครับ
มันก็วุ่นวายนะแล้วก็อภานทีนึงเนี่ยใช้กำลังส่งยี่สิบรูปเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยยี่สิบรูปนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะเราจะใช้จำนวนมากค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยไม่ได้ออกง่ายๆยุคนี้
อืมใช่ครับ ครับ อืม เขาจะไม่ยอมออกให้ง่าย ๆ ใช่ไหมครับ? <chuckles>
ไม่ใช่ ผู้ปฏิบัติถ้าศึกษาวินัยจริงๆนะจะรู้ได้ว่าการจะทำให้บริสุทธิ์จริงๆเนี่ยทำได้ยาก
อ๋อครับใช่ครับ
ถ้าศึกษาวินัยอย่างถ่องแท้นะ
ครับ แต่ แต่ผมคงไม่ทำผิดจริง ๆ หรอกครับ <chuckles>
ถ้าไม่ทำผิดจริงๆอย่าไปอย่าไปเข้านะอย่าไปเข้าไม่ไม่ควรนะฮะไม่ควร
อืมครับผมครับ ครับ
อย่าไปยุ่งไม่งั้นเดี๋ยวมีอะไรซ้อนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหทีนี้อะไรยุ่งเลย
อืม ไม่ควร โอเคครับผม
ไม่ควร
ทีแรกว่าจะใช้วิธีนี้ ปลีกวิเวก <chuckles>
ความตรงก็คือความตรงนะไม่เป็นก็คือไม่เป็นไม่ต้องไปทำครับ
อืม ครับ